ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาหมดเลย ขอบคุณครับ เอาคืนด้วยเหรอ ขอบคุณครับ นะฮะ ดีมากเลยมาฝั่งนี้ทีไรได้เสียงกรี๊ดตลอดเลย นะ ฝั่งนี้เขากรี๊ดแข่งอะแข่งเขาไหม ฝั่งนี้เขากรี๊ดแข่งอะแข่งเขาไหม ตายแล้วไฟกันเองแล้ว ไฟกันเองแล้ว อย่าไฟกันเองนะอย่าไฟกัน กรี๊ดด้วยกันกรี๊ดพร้อมกันเสียงจะได้ดังขึ้นจะได้ไม่ต้องเจ็บคอนะฮะ นะ ฮะ จากไฟกับฤทธิ์ กูตาย ฤทธิ์จะเอาอะไรไปสู้ ฤทธิ์มันก็แค่ผู้ชายตัวเล็กๆได้แต่ยอมได้แต่ยอม สู้ใครเขาไม่ได้หรอกเขาบังคับให้ทำอะไรก็ต้องทำ โอเคนะ <laughs> อ่ะ นะฮะ ไหนๆเราก็เปลี่ยนมูดมาเป็นเพลงเร็วแล้วนะครับเพลงต่อไป ขยับจังหวะขึ้นมาอีกนะครับหวังเมื่อกี้แบบยังไม่พอใจนะ ยังไม่พอใจในสเต็ปการเต้นของทุกคนนะนะฮะเพลงนี้ขอให้หนักขึ้นมาอีกนะได้ไหมฮะ ได้ไหม เสียงเบามากเลย ได้ไหมฮะ อย่างนี้มันค่อยชื่นใจหน่อยไปกันเพลงนี้จ้ะคุกเข่าครับ